ตอนแรกจะว่าจะไปตรวจยูริกหน่อย ว่าเกาเกิลมาหรือยังเกาเกิลมาหรือยังเพราะว่ากินตั้งแต่เกิด เห็นปะ นี่คือจุ้ง
อันหนึ่งหยิบไปอันหนึ่งนะคะ
กุ้ง อ๋อกุ้งเมื่อก่อนขายตามอารมณ์เปิดมั่งไม่เปิดมั่งเดี๋ยวนี้ต้องเปิดทุกวันเพราะว่าลูกค้าติด
อันนี้ก็เหมือนกัน
อ๋อตอนนี้ก็เหมือนกันเหรอเห็นไหมขายตามอารมณ์เขาถามว่ากินตั้งแต่เมื่อไหร่กินตั้งแต่เด็กอ่ะ
จ้า
แล้วกินทั้งบ้านแล้วต้องรีบมานิดนึงเนาะเพราะว่าหมดเร็ว ปกติหมดกี่โมงคะ ปิด4 โมงเย็นแต่ถ้าเกิดว่าอยากมีทุกอย่างครบอะไรอย่างเงี้ยมาเร็วหน่อย รู้มาว่าจบตรงไหน ต้องขอเข้ามาก่อนว่าเวลากลับบ้านมา ไม่เคยมา คือกลับบ้านเวลากลับบ้านมาทุกครั้งก็แค่ผ่านไปผ่านมาอะไรเงี้ยไม่เคยมา ตอนนี้เราอยู่กันที่ศาลหลักเมืองพังงานะคะศาลหลักเมืองที่นี่ก็จะมีชื่อเนาะก็คือเจ้าแม่สายทองนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปสักการะศาลหลักเมืองด้านในกัน
แกเป็นอะไรเป็นแม่บ้านใช่ไหมแฟนแกเป็นทำประมงอยู่ถึงก็แฟนเอาหาปลาใช่ไหมถึงก็มี พนักงานทหาร ของหลวงใช่ไหมมาตะเวน กล้องขอเคาะของขอใครขานคนนั้นรับ เป็นศาลหลักเมืองนี่ประวัติแกครับ ผมก็แล้วนี่คือตระกูลเรามาช่วยแกคนหนึ่งมาทำความสะอาดนี่กองดับไปแล้วปูดับไปแล้วมาแทนผมถ้าผมดับไม่มีเหรียญมาแทนอีก
ค่ะ อ๋อทำต่อเนื่องกันมาของตระกูล
ครับตอน ตระกูลเราคุกคีกันมาตั้งแต่มีชีวิตอยู่พูด
ส่วนใหญ่เวลามาขอที่นี่ควรเอาอะไรมาไหว้ท่านนะคะ
มา ก็ส่วนมากเขาจะเอาหมากพลูส้ม
อ่าฮะ
แกท้องแก่อยู่
อ๋อ
สมัยก่อนแกชอบกิน
มะม่วงเบาอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ครับได้ฮะให้เป็นส้มนี่
อื ม มะม่วงเบาอะไรกิน
ของชอบ ชอบดอกไม้สุดดอกดารา
ในสวนพ่อเยอะแยะเลยดอกดาราสีชมพูที่มัน
มีอย่างสี ขาวสีส้มสีแดง
อ่ะฮะ
อย่างสีสายพันธุ์ นั่นลั่นไงครับลั่นทุกคนโมยายเป็นอยู่ใน
นี่
แต่ว่าใครมาบอกรู้ด้วยใครมา
รู้ไหมว่าจบตรงไหน ต้องขอขมาก่อนว่าเวลากลับบ้านมา ไม่เคยมา คือกลับบ้านเวลากลับบ้านมาทุกครั้งก็แค่ผ่านไปผ่านมาอะไรเงี้ยไม่เคยมาวันนี้มาก็เลยขอขมาแบบ ตลอดที่แบบเวลากลับบ้านแล้วไม่ได้ มากราบอะไรเงี้ย ก็เลยไงอันความอันไปเลยเมื่อกี้เห็นไหม แม่โขที่ไม่มาดูดิ มาบอกว่าขอโทษที่แบบเวลากลับบ้านมาแล้วไม่ได้มาเลยอะไรเงี้ยเพราะเมื่อกี้คว่ำคู่หงายคู่มาตลอดเลย
แกให้เลยขนาดที่ไม่ให้อยู่แล้ว
EP นี้ขอให้คนดูเป็นแสนวิว
มีใครมีคนมาขอคนแรกกินเป็นคนนั้น
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดสดพังงานะคะ และร้านนี้ต้องมา คนกรุงเทพอาจจะเรียกว่าโจ๊กเนาะแต่คนพังงาเรียกว่าข้าวต้ม คือลักษณะก็คล้ายๆกันนั่นแหละ คือเหมือนโจ๊กนั่นแหละ แล้วก็รสชาติก็ มันสุดอะคือถ้ามาพังงาเนี่ยมาตลาดสดพังงาเดินเข้ามาปุ๊บร้านตรงนี้จะอยู่ตรงหัวมุมเลย อยู่หัวมุมตลาดสดเลย มาแล้วก็บอกเขาเลยข้าวต้มใส่ไข่
ที่นี่เปิดกี่ปีแล้วอาจารย์
กินตั้งแต่เด็กอะตอนนี้อายุ44อะคิดว่าเปิดกี่ปีอะ
แสดงว่าเปิดก่อนที่อาจารย์เกิดอีก
รู้ว่าจำความได้เข้าอนุบาล1ก็ได้กินแล้วอะเปิดมานานมาก คือเขาขายกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย คือแบบว่ามันเป็น signature ที่อยู่มาหลายสิบปีหลายชั่วอายุคน มาพังงาเนี่ยมีหลายร้านมากที่อยากจะแนะนำจุดนี้เป็นอาหารเช้า ตื่นเช้ามาก็ต้อง breakfast ข้าวต้มพังงา อร่อย มาดูว่า
บรรยากาศตลาดเช้าฮะ
ตลาดเช้าเช้ามาก เรายังไปไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
อ้าว
ข้าวต้มมันจัดไปกี่ถ้วยก็ไม่รู้ต้องซื้อเหมือนไก่มาเพิ่ม
สรุปเราหนีไปไม่ได้หนีไปไม่ได้หนีไปไม่ได้เลยนะ
ไก่ในตำนาน
แดงใส่นี่ไหม
นี่กินตั้งแต่ อนุบาล ดูอกดูอกดูอก นี่คือ signature หอมเจียว นี่คือ signature
อ๋อน้ำไม่ได้ร่วมใส่เลย
อันนี้ชุดเท่าไหร่อาจารย์
ชุดละ30ถ้าเป็นเนื้อ
อ๋อก็ไม่แพงนะ
ถ้าเป็นเนื้อ แต่ว่าร้านนี้ไข่ไก่นะ
แล้วไก่เท่าไหร่
ก็มีแต่ไก่ไง
ไม่เท่าไหร่ชุดเท่าไหร่
ก็นี่ไง30ไง
30 บาท
เออ
แล้วถ้าเกิดซื้อกระเทียมเพิ่มอย่างเงี้ย
เขาเรียกหอมเจียว
หอมเจียว
ถ้า
เรียกกระเทียม
ห่ออะไรคะ
10 บาทแล้ว
10 บาท
อ๋อ10 บาท
อันนี้ไม่ต้องเขียนว่าอะไร อร่อย
เดี๋ยวไปแย่งกันเอง
ใครโชคดีก็ได้ของที่ชอบ
ไปสุ่มดวงเอาจ้ะ
เป็นกล่องสุ่ม
เติบโตด้วยข้าวเหนียวไก่เลยเหรอ
ใช่
เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ
ก่อนไปโรงเรียนใช่ก่อนไปโรงเรียนก็คือจะต้องแบบกินข้าวเหนียวไก่ นี่ยังดีนะดังไม่ยุบดังไม่ยุบดังไม่ยุบ
บินได้หรือยังตอนนี้ถ้าบิน
ก็เกือบบินได้แล้ว บินได้แล้ว เกือบบินได้แล้ว
บินได้หรือยังตอนนี้ถ้าบิน
ก็เกือบบินได้แล้ว ตอนแรกจะว่าจะไปตรวจยูริกหน่อย ว่าเกาเกิลมาหรือยัง เพราะว่ากินตั้งแต่เกิด เกิดปุ๊บได้กินเลย ไม่ได้โตจากนมแม่นะ โตจากข้าวเหนียวไก่ข้าวเหนียวไก่โตจากข้าวเหนียวไก่ แม่อาจจะแบบขี้เกียจชงนมแม่ก็เลยแบบอาจจะป้อนด้วยข้าวเหนียวอะไร แต่ไม่เป็นเกานะ แต่เการักตัวเองเการักตัวเองเการักตัวเองนะ
บอกกันทำไมว่าฉันเป็นเพื่อนที่ดีกับเธอเท่าไร
อ้าว
เวลาที่เรากลับมาบ้านเนี่ย เห็นไหมว่าร้านอาหารคนเขาจะเยอะ เราก็อาศัยความยิ้มหวานของเราเข้ามาก่อนเลย แล้วด้วยหน้าความเป็น character ลูกพ่อของเราเนี่ยเขาก็จะรู้เลยว่าเราลูกใคร ใช่ไหม เออพอเขาเห็นหน้าเขาก็จะรู้เลยว่าเราอะลูกใคร เราก็อาจจะได้ไวขึ้นอีกนิดนึง1 นาทีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเรามาบ้านปีละครั้ง แบ่งๆกันได้ เดี๋ยวมีพี่แนน ร้อนมากทุกคน โอ้โอ้
อุ้ยลูกแม่
เพิ่งขึ้นมาจากเตาตะกี้
ใช่ อันนี้คนพังงาก็เรียกข้าวต้มนะ
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือ
ก็คือโจ๊ก แต่นี่ข้าวต้ม
เออ แล้วมันรสชาติไม่เหมือนที่อื่นต้องชิม
แล้ว
นี่ไงที่เราบอกเป่าล้างข้างนอกเป็นข้าวเหนียวข้างในเป็นไส้กุ้งใช่ไหมคะ ข้างในเป็นไส้กุ้ง
เผาล้างนะครับ
เป่าล้าง มันทำมาจากอะไรอะคะ
มะพร้าวผัดใส่ ผัดกับกุ้งแห้งแล้วก็จะพริกไทยหวานๆเค็ม
ก็คือ อยู่ในนั้นเลยแล้วก็ห่อ
ๆใช่ค่ะห่อด้วยข้าวเหนียวข้าวเหนียวจะเป็นข้าวเหนียวขาว
อันนี้2 3อันนี้อร่อยชอบกินมาก
อันนั้นเนาะอันนั้นเหนียวอะไร
แต่มันคืออะไรนะคะคืออะไรนะคะคืออะไรนะคะชอบกินมาก
ขนมข้นใต้
คนใต้สักอย่าง อันนี้ด้วยอันนี้เคยกินมาตั้งแต่เด็กขนมถั่วโอวัลตินเดี๋ยวดูนะแกะให้ดู
เคย
อันนี้เล็กๆเหรอ เล็กๆ10 บาทค่ะ
เปิดมาหาย
2 บาท เหมือนข้าวเหนียว
มันเหนียวปิ้งนะ
นี่
ตัวไม่สอง
เห็นปะ นี่คือจุ้ง
หยิบ อันหนึ่งนี่จานหนึ่งนะคะ
กุ้ง
อ๋อกุ้ง
มันเป็นกุ้งแห้งอะค่ะแล้วก็พามาบด
อ๋อกุ้งแห้งเอามาบด
ไทยนิดหน่อย
มันจะหวานหวานเค็มๆ เผ็ดพริกไทยนิดหน่อย มีที่นั่งกินข้าวเลยนะ
คล้ายๆกับตลาดนางเลิ้งกันนะ
เออ
ฟิวอะ
จิ้มน้ำตาลได้เลย
นี่คืออะไรอ่ะ
นี่คืออะไร
กระจับเหรอ
เรียกชื่อไม่ถูกเหมือนกัน
สามเหลี่ยม
เออปกติเรียกข้าวเหนียวสามเหลี่ยมอ่ะ
ก็คือกระจับปะ
ไม่ใช่
พี่จาง
จ่าง
เรียก
จิ๊กจาง
พี่จาง
ถ้ากระจ่างอ่ะพ่อกูพ่อกูพ่อกู อันนี้
ไม่ ไม่แล้วข้างในมันเป็นอะไรข้าวเหนียว
เป็นข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวแกะได้ไหมคะเดี๋ยวหนูซื้อ
อ๋อ
แกะได้
เลย เนี่ยพ่อผักพ่อซื้ออ่ะพ่อบอกจะส่งไปกรุงเทพยังไงอ่ะลูก
นี่คืออะไร
มันเหมือนกับข้าวต้มน้ำวุ้นนะคะ
นี่ดู
ขนม
อันนี้กะละแมปะ
เหนียวกวน
อ๋อเหนียวกวน
เหนียวแดงข้าวเหนียวแดง
นี่
นี่ไงคะ
อ๋อเป็นแบบนี้
แล้วเวลากินก็ต้องจิ้มน้ำตาล
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวต้ม
แต่ว่าไม่จิ้มก็ได้
ไม่จิ้มก็กินได้บางคนชอบกินป้าก็ไม่จิ้มน้ำตาล
แต่จิ้มแต่อร่อยพี่ยุ้ยอยากกิน หายากมากกรุงเทพไม่มี
จำอะไรแล้ว
ขนมจี้จ่างนะคะถ้ากระจ่างก็คือพ่อเราแต่ก็นี่คือจี้จ่างเราฝากคุณกระจ่างมาซื้อขนมจี้จ่างประจำคุณกระจ่างไม่สามารถส่งให้เราได้เนี่ยเครื่องแกงนี่ก็เดี๋ยวเราจะซื้อเครื่องแกงมาทำกับข้าวให้ทุกคนกินอีกนะคะ
ว้าว
จี้จ่าง
จี้จ่างถ้ากระจ่างอ่ะ พ่อเขาพ่อเขาพ่อเขา ตลาดสดพังงา
นี่จำมาลงสอสอได้ไหม
เดินหาเสียงบ่อย
เออ ผมว่าถ้าแบบเดินลงสอสอน่าจะ work ใช้ฐานใช้ฐาน
หรือว่า ปีหน้าเราจะ สมัครดีเราก็ใช้ฐานเดิมของที่มีแล้วก็ เอาใหม่ด้วย
แล้วมีพักยัง
พักไว้ก่อนพักไว้ก่อนพักไว้ก่อน นี่ต้มส้มมันอร่อยมาก
ส้ม
อ๋อ
นั่นนะจ๋าเนี่ยนกเบ้เนี่ยลูกจ๋า
ตอนนี้ค่ะ
อยู่ในขนมเข่งเล็ก
ใช่
เข่งเล็กค่ะ20 บาท
นมเข่งพังงามันจะไม่เหมือนของกรุงเทพนะ กรุงเทพมันจะเป็นออกสีขาวๆใช่ป่ะ
ขนมไข่จ้ะ
มีเลยนะไอ้อะไรนะ
พี่ยุ้ยอยู่ไหนอ่ะ
เป่าลังเป่าลังเป่าลังเนี่ยอร่อย
เป่าลังเมื่อกี้
พี่ยุ้ยอยู่ไหน เรายังไปไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีตังค์
สรุปเราหนีไปไม่ได้เลยนะ
เราไปไหนไม่ได้ทั้งสิ้น เอาขนมเข่งอะค่ะเท่าไหร่คะ
20จ๋า
เนี่ยบ๊ะจ่างที่บอกของพังงา
บ้าจัง
เอาบ๊ะจ่างด้วยค่ะ
จ๋า
อันนี้ด้วย
5 บาท5 บาทลูก5 บาท
5 บาท
5 บาท
แล้วไม่เอาเปาลังด้วยเปาลังอร่อย
เราล้างนิ่มซื้อมาแล้วเมื่อกี้ค่ะ5 บาทเดี๋ยวไปแกะให้ชิมเพราะว่ามันไม่เหมือนที่อื่นคือบ๊ะจ่างที่นี่ก็จะแบบเผ็ดๆเค็มๆ นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่ถ้าอาจารย์นิ่มกลับมาบ้านเนี่ย อาจารย์นิ่มจะต้องแวะมา
Yes.
ก็คือบะหมี่ตลาดขวางที่นี่มีความพิเศษกว่าที่อื่นยังไง ก็คือเส้นบะหมี่ทำเองนะคะ เส้นบะหมี่ทำเองแล้วก็รสชาติก็จะแบบว่า กลมกล่อมมาก คือถ้ามาพังงาต้องมาตรงนี้จริงๆ นี่ดู
นี่อาจารย์กินตั้งแต่เมื่อไหร่
เขาถามว่ากินตั้งแต่เมื่อไหร่กินตั้งแต่เด็กอะ แล้วกินทั้งบ้าน แล้วต้องรีบมานิดนึงเนาะเพราะว่าหมดเร็ว ปกติหมดกี่โมงคะ ปิด4 โมงเย็นแต่ถ้าเกิดว่าอยากมีทุกอย่างครบอะไรอย่างเงี้ยมาเร็วหน่อย อยากจะให้ดูเส้นบะหมี่เส้นบะหมี่ทำเอง
homemade
อ๋อถ่ายข้างหลังได้ไหม
น้องทำอยู่ข้างหลัง
เออ
ไปดูได้เลยน้องกำลังทำอยู่
ไปถ่ายได้ นี่ ชื่อร้านแบบชื่อร้านที่ถูกต้องคือร้านอะไร
ที่บะหมี่ตลาดฟางค่ะ
Okay.
นี่ร้านอยู่ตรง
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ป้ายผ้าใบเนี่ย
ไม่อยู่ตรงเนี้ย
ไปสัมภาษณ์น้อง
อ่ะ ไปดูไปดูไปดู
เราตามไปบุกถึงข้างหลังเลยนะทุกคน โชว์วิธีการทำเส้นหน่อยครับ คนทำเส้นก็คือหล่อมากนะ ตีออกมาจะเป็นที่นะ
ก้อนนี้ถ้าเกิดทำทั้งหมดมันได้ประมาณกิโลครับ
อันนี้2 กิโล
2 กิโล อ๋อ
นี่คนทำนี่เห็นตั้งแต่ตัวเท่านี้เนี่ย
นอนตรงนี้
นอนเลย อันนี้คือ
แต่เส้นบะหมี่เขาดีมาก
ไม่ใช่ใครก็ทำได้นะ
ใช่
คือกินมาตั้งแต่เด็กนะแต่เพิ่งเคยเห็นวิธีการทำก็วันนี้แหละ กว่าจะได้แต่ละเส้นก็ไม่ได้ง่ายนะ
เกือบชั่วโมง
เกือบชั่วโมงเลยเหรอเกือบชั่วโมงวันหนึ่งต้องทำกี่กิโลอะ
ถ้าวันจันทร์ถึงศุกร์ก็ประมาณ12 กิโล
จันทร์ถึงศุกร์12 กิโลแล้วถ้าเสาร์อาทิตย์อะ
เสาร์อาทิตย์อย่างน้อยก็15
โอ้โห
5 โล ก็คือฟิตเนสไม่ต้องไปแล้วนะ
ใช่แค่นี้ก็ก้าวขึ้นแล้วค่ะ
ใช้แรง
มันต้องคนแบบว่าแข็งแรงเหมือนกันเนาะอย่างเราไม่น่าได้
เหมือนในนี่นะ
อย่างเราแค่แบบนี้ก็ไหลจะหลุดแล้ว
ไม้นี้เรามีชื่อเรียกไหมคะ
ครับ
มันคือไม้
ไม้นี่เรามีชื่อเรียกไหม
อ๋ออันนี้มันเป็นไม้แก้วครับ
อ๋
ไม้แก้ว
ถ้าเป็นไม้อื่นมันใช้ทุกวันมันจะแตก
อ อ๋อ
คล้ายๆตะบองเฮ่งเจียอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ใช้มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
มันจะ น้ำแข็ง อันนี้ตั้งแต่รุ่น 70-80 ปีแล้ว
ไม้นี่อายุ
พี่เขายังไม่เกิด
70-80 ปีใช่เพราะว่าจริงๆจริงๆแล้วอ่ะบะหมี่ตลาดขวางเนี่ยก็จะมีต้นตำรับเนาะก็จะมีอีกที่หนึ่งอยู่ตรงเขาเรียกถนนอะไรนะตรงนั้น
อันนั้นเป็นร้านแรกเลยร้านแรก
ร้านแรกอ่ะจริงๆก็กินตั้งแต่ร้านแรกนะก็จะอยู่ถนนอีกเส้นหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นพี่น้องกันนี่แหละแล้วก็แยกกันไปที่ภูเก็ตก็มีที่กรุงเทพก็มีแต่ที่กรุงเทพน่าจะปิดไปแล้วมั้ง ที่เมืองทอง เนาะแล้วก็แต่อย่างเราเนี่ยเราก็จะในเรื่องของความสะดวกแล้วก็ความติดใจเราก็จะมาที่นี่นะคะแต่จริงๆแล้วถ้าใครมาก็จะมี2ที่ในพังงานะคะที่เป็นบะหมี่ตลาดขวาง ก็จะไปที่ร้านแรกเลยก็ได้เพราะตอนนี้เป็นรุ่นลูกแล้วมั้ยรุ่นหลาน รุ่นหลานแล้ว เรากินตั้งแต่รุ่น แม่ของนภินนะ ดูกินตั้งแต่ ยายยังอยู่ตั้งแต่ยังแบบโอ้คือพังงามันเป็นเมืองค่อนข้างเล็กนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็จะรู้จักกันหมดแหละทุกบ้านอ่ะพอบอกลูกใครบ้านใครอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะรู้จักกันทั้งนั้นอันนี้เราก็มาด้วยความสนิทชิดเชื้อด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็อร่อยด้วยนะแต่บอกอย่างที่บอกว่ากินตั้งแต่เด็กเพิ่งเคยเห็นวิธีการทำเส้นก็วันนี้แหละ แล้วอย่างนี้อีกนานไหมคะถึงจะหยอดมาออกมาเป็นเส้น
อ๋ออีกไม่เกิน5 นาทีแล้วครับเดี๋ยวตัดให้ดู
ไม่เกิน5 นาที เดี๋ยว
รุ่นที่สี่แล้วรุ่นเหลนแล้วครับ
กินมาตั้งแต่เด็กๆไม่เคยเห็นสักที <laughs> วิธีทำเส้น
ครับครับ หาไม่ได้แล้วพังงามีร้านเดียวครับ อะไรนะ
เส้นไม่โดด มันจะยาว
ก็คือว่าเราจะไม่ตัดเลยเอายาวๆอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับอันนี้ก็เอาไปลวกทั้งอย่างนี้เลยครับ
แล้วพอเอาไปลวกคือจะดึงก็คือว่าดึงให้ขาดเลย
ดึงให้ขาด
อ๋อแต่เวลาลวกเราก็ลวกทั้งเส้นอย่างนี้เลย
ทั้งเส้นเลยครับ
ครับลวกทั้งเส้นทั้งอย่างนี้เลยครับ
มันสดเลยอันนี้โบเล็กไม่มี
อ๋อ
ยากันบูดด้วยแป้งกับไข่สองอย่างเลย แป้งกับไข่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่คือเจ้าของร้านนะคะ ที่สวยที่สุดในพังงา
แล้วตักไม่สวยเลยตัวเองนั้น
นั่นน่ะด่าอีกแล้ว
เห็นไหม
นี่คือเจ้าของร้านที่สวยที่สุดในพังงานะคะ เมื่อก่อนขายตามอารมณ์เปิดมั่งไม่เปิดมั่งเดี๋ยวนี้ต้องเปิดทุกวันเพราะว่าลูกค้าติด
ไอ้นี่ก็เหมือนกัน
เอาตอนนี้ก็เหมือนกันเหรอเห็นไหมขายตามอารมณ์แต่ร้านเขาดังที่สุดนะคนเช็คอินเยอะที่สุดในพังงา
จ้า ไม่แม่ค้าปากแรงต้องกลัวคนปากแรง
แม่ค้าปากแรง ด่าทุกคนนี่โชคดีไม่เคยโดนด่า เพราะว่าสวยกินมากี่ปีเหรอกินตั้งแต่
นี่กินมากี่ปีแล้วอาจารย์
เดี๋ยวตักใหม่ไม่สวยเลย
นั่นเห็นไหมโดนด่าแล้วเห็นไหม กินตั้งแต่เด็ก ใจเย็นๆใจเย็นๆ ขอถ่ายแค่นี้คว่ำจานเลย ปังเลยปังที่จะเป็นขนมจีนนะคะเขาจะตักขนมจีนใส่จานเอาไว้ให้แล้วเราก็เดินตักน้ำยาที่เราจะกินปกติก็จะไม่ค่อยได้แบบนี้หรอกแต่อันนี้แบบว่า
ไม่ ไม่ตามใจลูกค้าค่ะ
มากวนเขา มากวนเขา
ตามใจลูกค้า
แล้วมะละกอที่นิ่มตักไว้ถ้วยนู้นหรอนะสน
เอาไปเลยทั้งสองถ้วยเลยไม่ช่วยไม่สวยเลย
นี่อันนี้จะเป็นน้ำยากะทิอันนี้เป็นน้ำหวานเป็นไตปลาแล้วก็เป็นแกงป่าที่นี่จะมีทอดมันที่คนพังงาเรียกว่าลูกชิ้น
นี่ของป้าตักให้ของเธอเอามะละกออยู่ล่าง
นี่ นี่ดูอันนี้คือไตปลานี่คือไตปลานะทุกคน
เอาไปเลยกินกันให้หมดนะจ๊ะ
แล้วสนเปิดมากี่ปีแล้วคะ
จำไม่ได้
เอา
จำไม่ได้
เพราะว่าก็กินมาตั้งแต่เด็กเหมือนกัน กินตั้งแต่ จะบอกว่ากินตั้งแต่แม่ยังไม่ตายก็ไม่ได้เพราะแม่เพิ่งตาย5 ปีกินมาก่อนหน้านั้น
อุ้ย
นานมากเนาะ
ป้าสนขายตั้งแต่ปลังจากปลังใช่ไหมลูกสาวป้า
ใช่
ตั้งแต่ปลังได้3 ขวบเจ้า
ตั้งแต่ลูกสาวเขาได้3 ขวบตอนนี้ลูกสาวเขาก็40ไล่ๆกับเรานี่แหละ ใช่ไหม
ใช่อ่ะ
วันนี้แหละก็หลายปีไหม20 กว่าปี
30 กว่าแล้ว
เรา
30 กว่า
กินตั้งแต่ตอนนี้เป็นพื้นทรายอ่ะตอนนี้เห็นไหมร้านเขาไฮโซต่อไปติดแอร์แล้วนะ มาต้องเอาใจแม่ค้านะเพราะว่าแม่ค้าแล้วแต่อารมณ์
ไม่ต้องเอาใจแม่ค้าเนี้ย
แม่ค้าแล้วแต่อารมณ์เพราะว่าแม่วันไหนแม่ค้าร่ำรวยมาแม่ค้าก็จะยิ้มหน่อย
แสดงว่าวันนี้รวยแล้ว
วันนี้รวยไปถ่ายตอนคน
รวยไม่รวยทำอะไรให้สบายใจ
เห็นไหม
ของพี่จ้างนะอุ้ยพี่จ้างรูปหน้ารูปร่างแล้วกับเราอะ
พี่จ่านี่คือพ่อนะ กับแม่ล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะคุณกิตตา
คุณกิจจาก็ดีกับป้า
เขาก็จะเหมือนกันตรงที่เขาปากแรงเหมือนกัน
ปากแรงพอๆกันเนี่ย
ปากแรงนี่คือยังไงนะ
ปากแรงคือปากจัดนะคะ
ปากจัดเลย
คุณกิตตาก็จะเสียงดัง
เหมือน sample
คุณป้าสนก็จะเสียงดัง
กิจจาก็ปากแรง่
ใช สองคนนี้ก็คือในพังงาเขาก็คือแบบว่า
ไม่ ยอมคน
คือถ้าเขาได้ยินกิจจาได้ยินสนหน้าอ้ำอะไรแบบ
นี่ไม่น่าเชื่อนะเบกิจจานะ
5 ปีแล้วนะนี่มันมาทำบุญแม่นะ
ไม่นี่ว่าแกจับปะปัดต้นลูกปัดต้นสั่งตัว
แม่ก็ความดันเบาหวานครบ แล้วก็หยุดกินยาเบาหวานไงไปฟังคนอื่นไงว่ากินยาเบาหวานแล้วจะเป็นไต
นั่นในคนเราต้องนั่นเลย
เลิกก็เลยไม่ได้เป็นไตซะก่อนตายซะก่อนอันนี้นะคะเป็นน้ำหวานนะคะ
น้ำหวานนี่คือน้ำพริกมันอาจารย์
น้ำพริกซึ่งเราเป็นคนใต้ที่ไม่กินเผ็ด เราก็เลยได้ประมาณนี้
อ๋อเขาเรียกน้ำหวาน
ใช่ แต่อันนี้น้ำยาเขาดีมากนะบอกเลยถ้ามากินขนมจีนนะต้องกินชาดำเย็นหรือโอเลี้ยง
Okay.
ลองเดี๋ยวไปเอา
ให้เข้ากัน ห่อหมกรออีกตั้งเกือบ10
คืออะไรอาจารย์
นาทีเนี่ย
อันนี้คือ
ห่อหมก
มันแปลกจากที่อื่นยังไงครับ
มันจะเข้มข้นเจ้มจน
ห่อหมกปลาครับ
ใช่นี่ อันนี้เขาเรียกว่ากระดูก ที่อันนี้แกะได้ไหมอ่ะอยาก
โอ้ยังร้อนอยู่เลยอ่ะ
กินแกะดีเก็บไว้ให้อ่ะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อ
กระดูกนี่คือกระดูกเลยอาจารย์
ไม่กระดูกปลานี่ตั้งไว้ตรงนั้นเลย
นี่คือเนื้อเนื้อล้วน
ใช่แล้วต้องกินกับเนี่ยเขาเรียกว่าลูกชิ้นแต่จริงๆแล้วมันคือทอดมัน
เออมันคือทอดมันเนี่ย
เอากระดูกไปกินไหมขนมจีนต้องกินกับห่อหมกนี่คือสุกอันนี้คือสุกแล้ว
แต่นี่คือต้องรอเวลา
อันนี้รอ ต้องเอาว่าเอากระดูกว่า
เอา
กูก็เปิดเองเหมือนเจ้าของร้านเปิดเองเหมือนเจ้าของร้านเปิดเองเหมือนเจ้าของร้าน
อันนั้นเปิดได้
นี่ เป็นอย่างนี้
มีแต่หัวเลยนะ
แล้วเราจะรู้ยังไงคืออันไหนกระดูกกันไหนเนื้อ
นั่นแหละกระดูก
ถ้าไม้สองอันก็เป็นกระดูกไง
อ๋อ
ถ้าไม้อันเดียวก็จะเป็นเนื้อ
กระดูก
ใช่หัวมันจ้ะ
หัวมัน
นี่คือกระดูก
ใช่
คือกระดูกปลาหรือไงครับ
ใส่จานสิลูก
กระดูกปลาหรืออะไร
หัวปลา
หัวปลา
อ๋อหัวปลา
นี่มาไป4 ห่อนะ
ไปกระดูก นี่คือกระดูก กระดูกหัวปลา
ห่อหมกใช่ไหมครับ
ห่อหมก มีห่อหมกเนื้อ
ร้านนี้เนี่ยตอนเย็นๆนะเด็กนักเรียนจะอยู่หน้าร้านเต็มมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยแอบมาตอนบ่ายก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามาเย็นกว่านี้คนจะเยอะ
รู้แล้วรักกันปานจะกลืนนี่เดี๋ยวตั้งลูกน้องฉันอยู่
เออ เออ เอาไหนบอกเป็นคนปิ้ง
ไม่ใช่เดี๋ยวนะ
อะไรวะ
จริงจริงได้กันไม่ใช่แต่ใครจะคิดว่าเธอมาถึงขนาดนี้นะเธอเป็นแบบว่า กระต๊อกกระแตกอยู่นี่
ตะตอกกระแตกว่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเธอมันเกเรตาย
อ๋อ
มาหลายวันแล้วเหรอ